ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้มาเปิดแบ่งปันพระเครื่องหลวงพ่อกวยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ได้มาหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระศิวลีนะครับ ซึ่งถือว่าหายากนะครับ พระศิวลีจัมโบ้นะครับนี่ฮะ ถือว่าหายากนะครับ นานๆนะครับ จะ ได้มาสักองค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ ดูขนาดนะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ2เซน7นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสูงนะครับ นี่ฮะ ความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ5เซนกว่าๆ5เซน3 5เซน4นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ นี่องค์นี้เป็นทูโทนนะครับ ก็ไปแบ่ง พี่ท่านหนึ่งนะครับ อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับนี่ฮะ นี่ ท่านจะเก็บแต่เนื้ออย่างนี้ไว้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ไปขอแบ่งท่านนานๆนะครับ เนี่ยแบ่งมาฝากทุกท่านนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะได้นะครับ เช่าบูชา พระศิวลีจัมโบ้นะครับเนี่ยองค์นี้จะเป็นเนื้อทูโทนนะครับ เป็นสีดำ ได้ออกแดงๆเหมือนดินหม้อใหม่นะครับนี่ฮะเหมือนดินหม้อนะครับนี่ฮะ ดูนะครับน่องเป็นปลีนะครับ เขาจะดูน่องเป็นปลี ย่ามนะครับ มีขีดบ้างอย่างนี้นะครับ กาน้ำคมชัดนะครับ เนี่ยดูไม้เท้านะครับเนี่ย ไม้เท้าใหญ่อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ตะพายบาทนะครับ แบกกรดนะครับ นี่มีสร้อยประคำนะครับเนี่ย เห็นใบหูมีตานะครับเนี่ยองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ นี่พระศิวลีจัมโบ้ เนื้อดินนะครับ นี่ด้านหลังนะครับนี่ฮะ นี่ก็จะมีรอยกดรอยปาดเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ได้มาเพียงองค์เดียวนะครับ พระศิวลีจัมโบ้นะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่บางท่านก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ เพราะว่า ออกสู่ท้องตลาดน้อยนะครับเพราะลูกศิษย์ลูกหาเก็บกันหมดนะครับ ถือว่าเป็นพระยุคแรกๆของหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระศิวลีองค์ใหญ่พอสมควรนะครับ2เซนกว่าๆกับ5เซนกว่านะครับ พระศิวลีจัมโบ้ พุทธคุณเด่นทางด้าน เมตตาโชคลาภนะครับนี่ฮะ พระศิวลีเนี่ยดูกาน้ำนะครับ กาน้ำนี่อันนี้จะเป็นไม้เท้านะครับนี่มือถือไม้เท้าอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ นี่น่อง เดินเยื้องย่างนะครับ ถือว่าทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับ มีหลายท่านนะครับ สั่งไว้ผมก็จำไม่ได้นะครับ ท่านที่ดูคลิปแล้วก็ทักเข้ามาก็แล้วกันนะครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับ ผมจะแปะเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ไว้นะครับ ท่านก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ อยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ID Line 0966731624 นะครับ ส่วนเบอร์ติดต่อจะเป็นเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ 0991841563 นะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบและกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยดีมาตลอดนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ